เอาละครับก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันนะครับ EP นี้เราก็จะไปจับ Champion Quetzal นะครับ ไป เดี๋ยวเราสัตว์ที่เราจะเอาไปใช้ก็จะเป็นนกพิษที่อยู่บ้านนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นธงนะครับ ธงของบอสแมงมุม ที่เราไปฆ่าเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้เอาหัวของมันมาประดับบ้านด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหัวของ แกมมาครับ อันนี้เบต้า ส่วนสีแดงนี้จะเป็นอัลฟานะครับ เดี๋ยวเราไปบ้านนู้นครับปึ๊บ นกพิษอยู่บ้านนู้น ไป ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ ฝนตก ตอนนี้ก็รู้สึกเสียงจะ เริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย โอ้ยติด ถ้าช่วงนี้เสียงคลิปแปลกๆก็ขออภัยนะ ขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย ทางนี้ไม่ได้โอ้ยติดต้นไม้ เอ้ย โอ้ ค้างเฉย ไปตรงนี้ได้ ปึ๊บ เอา ไปค่อยๆขึ้น ปึ๊บ ไป โอ้ นกพิษ ชาเขียวอยู่นู่นนะฮะโอ้ยติด วันนี้ติดหินบ่อยอย่าง ไป Champion Quetzal ผมเจอมันอยู่ตรงภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟตรงนู้นนะ ไป อันนี้ตัวอะไรแรด อันนี้มังกรเทพ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ผมคิดจะจับครับเพราะเลเวลมันเยอะ Quetzal อ่ะ อันนี้เป็นพิมอดิอุสนะครับ เป็นระดับเทพของ mod AnnunakiGenesis ครับ แต่อีกนานกว่าจะจับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ ใน map นี้ผมเพิ่งเคยเจอ Quetzal อุ๊ยค้าง วันนี้แหลกบ่อยจัง มันเจอมันแถวนี้ครับ ไม่รู้บินไปไหนอ่ะเดี๋ยวบินหาไปนึงครับ Quetzal ก็จะเจอเรื่อยๆมันบิน ค่อนข้างทั่ว map เลย เอ้ยตัวนี้ปะ เจอครับเนี่ยครับเวล400กว่า โอ้โหมีมังกรเทพเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึงครับ ไปหลับไป ถ้าเราขี่นกมาเจอมังกรเทพมันจะทำให้ โอ๊ย มี raptor พิษด้วย ไม่ ไปหลับไป raptor พิษเวล เท่าไหร่15 Quetzal ไปนู่นละ ไป ตามไปครับ ก็สรุปมันลงเร็วด้วย มันจะตายก่อนเปล่า ไม่บิน กัดไม่โดนเลย ไปกัดไป นกพิษน่าจะไม่อยู่เอาละครับตอนนี้ก็ผมต้องเปลี่ยนตัวนะครับตัวนู้น เอาไม่อยู่ครับเลเวลมันเยอะเกินไป นกพิษกัดมันไม่หลับ ค่าสลบมันลงเร็วมาก ไป ค่าสลบมันลงเร็วมากครับตัวนู้นค่าสลบมันเป็นแสนครับเอาไม่อยู่เลเวลมันเยอะไป โอ้โอ้โอ้ยติดติดติดเร็วเร็วเร็ว ไปได้ ปีกมันจะวาวๆตัวมันจะวาวๆแชมเปี้ยน ว้านี่ก็วาวไป ไปใส่ที่ขี่ Quetzal ปึ๊บ ไปตามมา เดี๋ยวใส่สปริงคอตูม เท่าไหร่ดิ250เอาเลือดกับ stamina ไป โอเค เดี๋ยวตัวนู้นตัวเวล200กว่าๆน่าจะต้องใช้มังกรพิษนะครับนกพิษมันกัดแล้วมันพอจะไปกัดรอบเข้าสลบไปเกาหลีอุ้ย มีสไปโนไฟมาเกิดด้วย เอาไงดีวะ เดี๋ยวมันมาตีพวกเรา ไปตามมาตามมา ไปมานี่มานี่ โอเคครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตี้ที่ผมเอาไป ที่เสาเขียวนะครับ ผมได้เอามาเจาะไปตรงนี้ ตอนแรกเจาะไปตรงนี้ครับแต่พอเห็นสไปโนไฟมาเกิดก็เลยย้ายที่ดีกว่าเดี๋ยวมันโดนตี โอเค เดี๋ยวเอา Quetzal ไปเล่นนะครับ มันจะฆ่าใครได้วะ Champion Quetzal ไม่รู้ว่าจะฆ่าใครได้วะเดี๋ยวลอง ตัวเบาๆดีโน ไม่ฆ่าดีโนยังไม่ตาย อ่ะ ตีกับคอมปี้คอมปี้ยังไม่ตาย น่าจะไปสู้กันไม่ได้แล้ว <laughs> ดูทรง damage มันหลักสิบเลย ไม่ใช่สายสู้โดยแท้จริง ไปกัด อ๋อเรื่องเด็กด้วย ไป ไป มียาไหม มียาเพิ่มเวลไหมมีอยู่ ใช้เลยครับ ดูทรงแล้วตัวนี้น่าจะ เอาไปบูยาก น้ำหนักขั้นหนึ่ง damage up ไปมันจะช่วยนะ ไป จะแรงขึ้นปะ รอกับกุนดอนเนี่ย นี่ขนาดอัพมาเยอะขนาดนี้ได้แค่นี้ ไปเดี๋ยวเอาไป ไม่ใช่สายสู้จริงครับน่าจะไปบูไม่ไหว ผมจะใช้ตัวนี้ในการเอาไปใช้จับไททันนะ ไป จอดอยู่เงี้ย ต่อไปก็ไปทำแท่นนะครับ เอาเป็นเหล็กแล้วกัน เดี๋ยวไททันกระทืบแตก จอเดชั่น กี่อันเนี่ย เอามาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ซีลิ่ง ประมาณนี้ แล้วก็แคนนอนอยู่ไหนวะ แคนนอนยังไม่ได้รัว ปึ๊บ ไป ปึ๊บ แทลืมเปลี่ยนหน้าเมนู task อ้าวเราไม่มีแทสเหรอ อ๋อคุณพิมพ์ผิด อ่ะ ไป ขาดเหล็ก เหล็กไปไหนหมดวะ อ้าว เดี๋ยวแค่นี้เหรอ เดี๋ยวไปเอาไปนึงนะ เหล็กอยู่ข้างบนปวดติดเอ้ยเราเก็บไว้ในนี้ปะ นี่ครับเราเก็บไว้เพียบเลย อ่ะเอามา โทฟี่ผมเก็บใส่ตู้ไปฮะ ไปเอาไป แคนนอน ปึ๊บ แทสน่าจะไม่พอ ตัวนี้ไม่แทส โอเค อ้าวเบอร์รี่หมดเหรอ ไป ปืนใหญ่ทั้ง4กระบอก ปึ๊บ ขาด ซีเมนต์ โอเค ลูกปืนใหญ่ขาด gunpowder เดี๋ยวไปเอาบ้านนู้นแล้วกันครับ ไป เอาของมา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ติดตั้งปืนใหญ่ครับ อันนี้คือจะไว้จับไททันนะ ปรับโอเคประมาณนี้ แล้วก็ โอเค เปิดรูนี้สักหน่อยโอเคครับต่อไปก็ติดราวกั้นนะครับ ปึ๊บ เอาไว้กันตกนะครับ โอ้ย ปึ๊บ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ